กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน หากันมาฮอด อัดสามมา อัดสามมา
ซาเล้งนี่มันสิเบิดบ่ คือว่ารถไถนี่ของแท้ มันเอาขามือซี
มันบ่โก้เท่าซาเล้งเองเฮ้ย
มันฮอดไหมลูก ซาเล้งโตสิไปนาจารย์บ่ แม่วินนี่
เอา
สวัสดี
หาว่าสิมาขนของลงวัด
เอา มันจะมันหลายเที่ยวเด้ เอารถไถรถเที่ยวเดียว
หาว่าอยากขนอีหยังเคย ฮะ
อะไร อะไร ร้อย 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 เอาไป ใจเด้ ดึง
เออ ยังสามมื้อคือไปโลด สามมื้อลง
สบายดีพี่น้อง สบายดี
ไปแล้วแม่ ถอยก้นไป
โอ้ย จะมันเป็นบุญมันนี่นะ
กูขับบ่ได้เป็นเลยเนาะ
สาวแกงเฮ็ดให้กินพี่น้อง
ขับเป็นเฮา
ถอยก้นไปครับ เรียกออกรถเอ้ย อันแก๊สนะ
เฮ้ย เอาลงนะแม่
เออ
โน่ เอาลงนะแม่เอ้ย อันนี้นะ
หาอีก <laughs> เล่นทาขึ้นนะ ทาขึ้นนะเอื้อยนี่
เอารถมาออกนะแม่
ผู้ สิไปค้นละผู้ เล็กเออแคทเล็กครับ
ครับ
เจ้าบักหอยทาก
มาเวียดนะไปจะสร้างแต่ว่าไม่ค่ะ ตื่นซ้ำเลย
<laughs>
เสียก่อนลูกเสียดา เฮ้ย อยากไปเล่นน้ำมันนั่นแหละ ผมมาขอน้ำมันนี่ได้มาวันมันเพื่อนนั่นน่ะ นั่นน่ะ
เอาไปใส่ให้ประเทศใส่ให้ก็ 100 ขวดหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะสี่ก่อนจะให้ 50,000
50,000 มาได้บ่ สองขวดเนาะ บ่ได้
มืองาน
ไป
มืองาน
เอามาใช้เด้ ประเทศสิซื้อให้
มืองานเด้อ มืองานเอาเข้าอีก ใส่งานมืองานนำ
เอาลงนะแม่
ใส่ 100,000 เนาะ เติม 100,000
ไปนะได้ลูก ยังสิเอาน้ำขึ้นซะก่อน ลงซะก่อนลูกหล่ะ
ลง ลง
เอาซาเล้งมาแก้บุญพี่น้อง
ลงมาก่อนลูก ลงมาก่อน
ลงก่อนลูก
แก้บุญจ้า
เอาเทื่อหน่อยลูก มาค่อยเคี่ยว
ไปก้อยหอยนี่
พ่อใหญ่วันนา
น้อยอย่าพาขึ้น
โหด โอ้ย <laughs> แต่ละคน โหด
มากินบุญยังมากิน
หำยังเอาหำ โหด
พอดีแล้ว
คักบ่หำ ให้แคทก็ติดให้เด้อ คันคักนะเด้อ เออ ให้แคทติดให้โลด
ผู้ใหญ่ใจดีก็บ่อยากติดซาเล้งให้บักไก่หัวเนาะ
ฮะ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อน้ำบ่เฮ้ย
เช่นเรื่อย
สามคนนี่
อันน้องผู้ใหญ่ใจะดี 30 แพ็ค นั่นแหละคนละ 10 แพ็ค
เอาเมื่อแล้ว
ยังจะเมื่อผลกัน
ใส่อันของสู้นะคนละ 10 บ่
เอาไหมยัง
แพ็คเท่าไหร่
30 300
แพ็ค 30 บาท
หามานั่งรถต้นขาลูก
สาธุบุญนำละลายเลยจ้า
เดี๋ยวมาจังคืนลูกมาจังคืน
มีกำลังใจได้พี่แบบว่าเขาทำ
อืม
อ้าวโน่
แล้วจักแพ็คอะไรนี่เฮ้ย
ได้จะแพ็คละ 30 เหรอวะเบิดในนี้โอ้ยสาวทางนั้นบ่เบิ่งอย่าพาวลูก
อืม อยากขึ้นน้ำก็มีเออ เออ สู้ขาเมื่อน่ะสู้แขนกันขึ้นแบบนี้แล้วเด้อบ่มีหม่องนั่งนี่ มันสิไปได้อีบ่มีแต่คนขึ้นคนขึ้น
เอาลงดีๆเนาะนี่ โอ้ยอย่าพาวแน่ลูกหลาเอาขึ้นลงมาแล้วเนาะก่อน
เอาลงเอาลง
<laughs> ซุ่มนี่เนาะ ยังเหลือเท่าไหร่สิเอาอีหยังขึ้นฮะวะบ่แล้วสิเอาอีหยังเมื่อก็เอาไว้เสี่ยวหนาเฮาคันว่าซองที่ออกอะ
เต็มเลือกซะเลย
อืม
ทุกคนเคย
เออ <laughs> จะเราจะขึ้นเนาะเออว่าซั่นเออบ่ใกล้เอาเสื้อมาเฮ้ยให้มันยืนอยู่นี่เด้ก็น้อยๆนะอย่ามันตก ผูกติดไว้นี่เลย ฮะ เที่ยวที่สองพี่น้องเอ้ยเข้าไปเมื่อกี้นี่บ่ได้ถ่ายอยู่วัดนะเขาเจะเปิดเพลงก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เที่ยวที่สองจักแพ็กอะไรเฮ้ยเบิดอะไรทางในน้ำเอามาเบิดอะไรทางในเออเอามาโลดเตาจักอันเฮ้ย
เอาน้ำขึ้นก่อนก็ได้น้ำข้างใน
เออ เมื่อบัดนี้สั่งยาคู่ปิดเพลงก่อนพี่น้องเอ้ยยาคู่เปิดเพลงครับบัด พุ่นทางในพามทางสะเอื้อยเขาไปเอาพุ่น รอบสอง อันนี้รอบสามตัวนี้นะ รอบที่สาม
แม่หายโตมาไว้
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
พี่น้อง ลูกโทรลงมากับลูก
ทำไมคุณแม่ไม่แต่งหน้าคะ
บ่ได้แต่งหน้า
ไม่สวยเลย
แม่
แม่ไปเต้นรำวงบ้านหนูเด้อบัดนี้นะ
โดย โดย
ที่เราหนาวแล้ว จะออกมาอีก มันบ่เบิด
เออ เบิดแล้วบัดนี้น้ำนะ
บ่ได้แม่บอก
อยากไปเอานะ เที่ยวที่สาม เที่ยวสาม เตา ถ้วย บ่วง ของจอง อิหยังจังหวะนักในกระสอบน่ะร้อย เออ มีถูกใส่เนาะ
300
เอ้ย เอาขึ้นทางหน้าเด้อเตา
ไข่เตาอัน
เฮือนเดียวกัน
ก็ส่ำนั่นแหละ
เที่ยวที่สาม หวด อุปกรณ์เครื่องครัว เมือวัดเขาจะเปิดเพลง
ตะกี้เฮาให้ส่ง 400 ตะกี้
มิน
เตาน้อยส่ง 120 พุ้นแต่เก่า
เอื้อยซะ เอื้อยว่าลูก เอื้อย เอื้อยมิน เอื้อยมินซะ
เออ ก็ได้เนาะ
เออ กระดาษใส่รถ
กระดาษตรง
ขายเตา
บ่แล้ว ตั้งโลด
เออ
มันจะบ่เปลือง
หน่วยเท่าไรซ้ำนี่นะ
นี่ 120 เฮาขายนะ
ก็ได้ว่าหน่วยละ 100 ต่อเขาเจ้าก็ 100 100 ก็บ่ได้บ่พ่อใหญ่
ก็ได้ อ้าว กระดาษเฮา โอ้ ตั้งอยู่มันนาทีมันระบบหลาย
ครับแม่เฮ้ย
ว้าย ครับบ่เป็น เฮ้ย เจ้าน่ะไปสิพาคลองอันนี้ก็ลงคลองแตกเบิด
บาปซ้ำ
บาปซ้ำ
โอ้ย ว่าพืชแล้วกัน สบายดีพี่น้อง มีนวัดกำลังเบิดไส้
ไปเฮ้ยขับไปคุมเพลงเองเลยเฮ้ย เขาจะเปิดเพลงในวัดนะเองเข้าไปแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำ
ย่างไปบอกอันย่าเลยเฮ้ยย่าเอ้ยจัก10 นาที
บ่หาน
เป็นยังสิบ่หานเด้
สิไปซักก่อนจะสิเข้าวัดนะ
โอ้ยเมื่อปานนี้จังสิบอกรับปิด ถวายเด้
อ่า บ่เจ้าสิเข้าวัดนะ
อืม
โอ้
เองสิไปบ้านอ้ายเอง บ่แม่นไปบ้าน น้องบ่แม่นบ้านหลานได้
อืม อืม
บ่แม่นบ้านมันว่า
แคท แคทมาเอาแคท <laughs> อีนางมึงอย่าเผา เปลี่ยนมือครับบัดนี้
นั่งลงลูก นั่งลงไอ้โน่จับน้องไงเด้อ ไปน้ำบ่
กระโตกสิโตกครับ
ไอ้โน่จับเอากระโดด
แคทมันเอาลงลูกมึงนะมันบ่เคยครับได้นะ เอาลงอะ
ครับยุ
เอาลง <laughs> อีนาวมึงเลยฮะ <laughs> ละแคทเอาลง มึงจะ
เอ้ยมึงหาละลง หาละลง
เขาจะไปวิทย์อยู่บ่นี่
ปิดให้ก็จะไปก่อนร่อน
อืม มาฮอดวัดแล้วพี่น้องจนเที่ยวที่สามจังได้ถ่ายคลิป
เออน้ำน้ำมันนี่เนาะพอดีเลยเหมาะดี
แม่มาเจอสื่อไอ้น้ำนะพี่ไอ้ ให้มันหับเจอสื่อ ต่อยอดนะ
เขียนมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่า
เจ้าแล้วเป็นกรรมการอ่ะของแท้
บ่ได้ละเทียน
เนาะ ต้องให้เป็นกรรมการนำสิเดี๋ยวนี้ น้ำหนัก
เอออย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป ฮะ
จดมาหมดเลย
บอกเขาจะมาบอกสื่อแล้วให้จะจด
แม่ไปหามาแม่ไหม แม่ นายโฮมสอน
<laughs> เฮ้ยตัดผ้ามาอีกที่คุณแม่ปากแดงเลย
โดยแหละ นายโฮมสอน
อืมงามอะไรพวกเขาเจ้าเอ มันเหลื่อม
ลูกหลานอย่าเห็นตังตัน
เอียมอีกหน่อยร้อย ยังอยู่รถเข็นรถอันซาเล้งพี่ก็มี โอ้มันก็จักความแล้วหน่อยถอดเกือบอีก มาหอยทาน
แม่ไปนั่งน้ำกระจอย ไปนะแม่
คนเขาคลองเข้ามาสามเที่ยวพี่น้องเอ้ย ถ้วยบวงของจองก็มี จนเที่ยวที่สามยังได้ถ่ายคลิป อิหยังเอ้ยขาวๆนะ ข้าวเปียก
เครื่องครัว200 เหรียญใส่
100 เหรียญ200 เหรียญบ่งาก200 ดอลลาร์
เอาไพ่ไปเอาดอกไม้
แต่ละอย่างนี่มันสิหลาย
200 ดอลลาร์จ้า
แจ้งมันได้คนแรกมัน
คุณยายใจดีซื้อ คุณพี่คนสวยทางเมืองนอกมาจากซื้อเนี่ย เครื่องครัว แม่นเบิด สาธุบุญนำเด้อจ้าพี่คนสวย
เบิดเลยบ่
<laughs>
เป็นทุกอย่าง ทั้งศีลวาททั้งอันไม่ออก
แคท
ทั้งแม่เล่า
แคทเดียว แคท
ลา อย่าเห็ดเอานั่นลูก
จมน้อง <laughs> จับมันเลยเด้อเราก็จับแน่ <laughs> บักเน่าน้อยมึงเอ้ย
คนจบอุดมมันนั่นน่ะแล้วมันเขียนไว้
เน่าเดี๋ยวเปิดบ่ ได้บ่ได้อยู่ เปิดแล้ว เด้ เอา นี่หมดเลยล่ะ ไปเบิดเบิดหมดจ้ะ
เสียบตลอดเลย
เอาเรื่องห้องได้
ซื้อน้อยนี่นะเอากระดาษ แต่ซื้อ ซื้อไป
แค่ลูกมึง
ลาลาลา
จะขึ้นเรือจองไว้
โดย
ปลามันโลดลอย
USA
เออ ให้มันพลาดปากแตกโลด ไกลไกล
ไฟ
ปากแตกเขาไปนั่งนะเอื้อยนะลูก
กำลังนะไว้มีไว้สั้นอันเท่าใบขี้น้ำได้
ก็มีทางคณะที่เนาะ ก็มีบ่าวกับประกอบ พร้อมด้วยคณะ ที่ว่ามาเป็นสะพานบุญให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธา อยู่ทางประเทศ
เขาเจ้าก็ทักได้ไวเติบเนาะ หนักบักลายหนึ่ง เนาะ
แล้วเพิ่นละได้ขาย
ในการนั่ง
ทักไวเติม เออ ทักไวเติมดีกว่าเนาะ
2 ล้านกีบ สาธุอนุโมทนาบุญนำ
สาธุบุญนำเด้อพี่
ผู้ใหญ่ เพิ่นเป็นสะพานบุญเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เทียนไส้
เทียนไส้ จำนวน 100,000 กีบ และก็นางสีฟ้าประเทศไทย พร้อมด้วยครอบครัว เพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาต่อยอด
เทียนไส้ก็มีปัจจัยอยู่ 1,000 บาท และก็นาง นอน พร้อมด้วยครอบครัวนี่เพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ร่วมต่อยอดเทียนไส้ก็มีปัจจัยอยู่ 120 บาท และก็มีพี่นัท มาจากประเทศอังกฤษ เพิ่นก็ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา เทียนไส้นี่ก็มีปัจจัยอยู่ 1,500 บาท และก็พี่ดาว มาจากกรุงเทพมหานคร เพิ่นก็ได้ร่วมต่อยอดเทียนไส้ก็มีปัจจัยอยู่ 500 บาท ต่อมาก็มีทางนางน้อม ร้านขายเครื่อง เพิ่นก็ได้ร่วมต่อยอด ต่อกุศลก็มีปัจจัยอยู่ 100 บาท และก็มีทางนางหงส์บ้านห้วยม่วง พร้อมด้วยครอบครัว ร่วมต่อยอด 20,000 กีบ ก็สาธุอนุโมทนา ต่อมาก็มีทางท้าวไทเติ้ล พร้อมด้วยครอบครัว ร่วมต่อยอดเทียนไส้ก็มีปัจจัยอยู่ 120 บาท ต่อมาก็มีทางนางแพท พร้อมด้วยครอบครัว ร่วมอุปโมทนาต่อยอดเทียนไส้ก็มีปัจจัยอยู่ 120 บาท ก็สาธุอนุโมทนาบุญนำ ก็ต่อมาก็มีทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ก็คือ ท่านรับประกรณ์พร้อมด้วยครอบครัว หรือว่าพร้อมคณะ เพิ่นก็ได้ร่วมต่อยอดเทียน ปัจจัยอยู่ 220,000 กีบ ก็สาธุอนุโมทนาบุญนำ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเทียนไส้ที่ว่าจะมาไต้ในงานพุทธาภิเษกหรือว่าบุญสมโภช ก็ขออนุโมทนา ขออำนวยอวยไส้ให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธา บ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศ ก็ขออำนวยอวยไส้ ทานไปแล้วให้ไหลคืนคือเก่าเด้อ ทานตอนเช้าให้ไหลเข้าตอนเพล ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจหวัง ชื่อว่าโพยภัยยังอย่าได้มีมาต้อง ຂໍໃຫ້ເງິນທອງລົ້ນ ຢ່າອຶດຈົນຫາໄດ້ງ່າຍ ສຸກກາຍໃຈຄົບຖ້ວນ ມວນພ້ອມຄູ່ສູ່ແນວ ໃຈໃຫ້ໃສດັ່ງແກ້ວ ກາຍໃຫ້ຜ່ອງນວນສີເດີ ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາ ທີ່ໄດ້ເອີ່ຍຊື່ເອີ່ຍນາມມາ ເປັນເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາໃນງານບຸນພຸດທາພິເສກ ຫຼືວ່າງານບຸນສົມໂພດ ທີ່ບ້ານນາມຸງ ວັດສີຊົມຊື່ນ ບ້ານນາມຸງ ເມືອງໄຊພູທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ກະສາທຸ ຂໍໃຫ້ເປັນທານແກ້ວທານທິບ 10 ປະການ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສົມດັ່ງມະໂນລົດ ໃຫ້ປາກົດໃນເມືອງຄົນ ຢ່າທຸກຈົນເງິນໃຊ້ ແພສະໄບຫຼືສ້ອຍ ເພັດພອຍຫ້ອຍຊ້າງ ປາດຖະໜາຢາກໄດ້ຫຍັງຂໍໃຫ້ໄດ້ຈັ່ງຊັ້ນ.